สรุปดวงภาพรวม ราศีมังกร ปี 2569 สวัสดีครับ ชาวราศีมังกรทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงประจำปี 2569 สำหรับผู้ที่เกิดในราศีมังกร หรือผู้ที่มีลัคนาราศีมังกร ถือเป็นปีที่พลังงานเปลี่ยนแปลงอย่างเด่นชัด หลายอย่างจะเดินหน้าเร็วขึ้น มีโอกาสดีๆเข้ามา แต่ก็ยังมีเรื่องที่ต้องระวัง การบริหารจังหวะปีนี้คือหัวใจสำคัญมากที่สุด ในคลิปนี้เราจะมาสรุปภาพรวมครบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ ผู้ใหญ่ การย้ายงาน โอกาสใหม่ๆ รวมถึงคำแนะนำประจำปี เพื่อให้คุณเอาไปวางแผนชีวิตได้อย่างมั่นใจนะครับ ภาพรวมทั้งปี 2569 ของราศีมังกร ปีนี้เป็นปีแห่งความคิดใหม่ การเติบโต การสร้างรากฐาน และการตัดสินใจเรื่องใหญ่ คุณจะรู้สึกว่าในปีนี้ตัวเองโตขึ้น เข้าใจชีวิตมากขึ้น และพร้อมจะลงมือทำอะไรบางอย่างที่ค้างคาใจมาหลายปี โดยเฉพาะ 3 เรื่องสำคัญคือ 1. งานใหม่หรือบทบาทใหม่ 2. รายได้เพิ่มเติมหรือการวางแผนการเงินระยะยาว 3. ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนขึ้นทั้งรักเก่าและรักใหม่ ปีนี้ดวงของคุณแข็งขึ้นกว่าเดิม สิ่งที่เหนื่อยมาตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาเริ่มคลี่คลาย และมีโอกาสเห็นผลลัพธ์ชัดเจนในช่วงกลางปีเป็นต้นไป ทางด้านการงาน ปี 2569 เป็นปีที่ผู้ใหญ่ให้ความไว้วางใจมากขึ้น งานที่ทำเริ่มมีความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ งานฟรีแลนซ์ หรือธุรกิจส่วนตัว ช่วงเวลาที่งานเด่นสุดช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายน และช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายน สองช่วงนี้จะมีข่าวดีเกี่ยวกับงาน เช่น ได้ปรับตำแหน่ง ได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญ มีคนชวนทำงานเพิ่ม เริ่มมีรายได้จากงานเสริม ธุรกิจเริ่มขยายตัวแบบช้าแต่มั่นคง ถ้าคุณหางานใหม่ ปีนี้มีโอกาสสูงมากที่จะได้งานที่ตรงใจ แต่ต้องขยันหาช่องทางใหม่ๆ อย่ารอเพียงงานที่ตัวเองคุ้นเคย เพราะงานแบบเดิมอาจไม่ใช่สิ่งที่พาให้คุณเติบโตที่สุดอีกแล้ว ระวังเรื่องงานในปีนี้ ระวังความเครียดสะสม เพราะคุณจะมีหน้าที่ความรับผิดชอบมากขึ้น ระวังคู่แข่งที่มาแบบเงียบๆ อย่าเชื่อใจคำพูดหรือสัญญาลอยๆ ต้องมีหลักฐานเก็บไว้นะครับ อย่าไว้ใจใครในเรื่องเงิน เรื่องงาน ค่าคอม คุณต้องทำด้วยตัวเองแบบ 100%โดยรวมงานดีมาก แต่ต้องบริหารเวลาและความเครียดให้ดีนะครับ ทางด้านการเงิน ปีนี้ดวงการเงินของราศีมังกรถือว่ามั่นคงขึ้นชัดเจน รายได้ประจำดี รายได้เสริมก็มีโอกาสเข้ามาตลอดทั้งปี โดยเฉพาะช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนกรกฎาคม และเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม เงินจะเข้ามาจากค่าคอมมิชชั่น รายได้เสริม งานพิเศษ โปรเจกต์ใหม่ การลงทุนระยะยาวจะเริ่มเห็นผล แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็จะมีรายจ่ายก้อนใหญ่อยู่เหมือนกัน เช่น บ้าน รถ ซ่อมของ สุขภาพคนในบ้าน ค่าเดินทาง ค่าใช้เครื่องไฟฟ้า ปีนี้เป็นปีที่คุณมีเงินเข้าเยอะ แต่ก็มีออกเยอะมากเช่นกัน ให้ระวังเป็นพิเศษช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน จะมีรายจ่ายกระทันหัน แนะนำให้กันเงินสำรองไว้เผื่อฉุกเฉิน คำแนะนำเรื่องเงินในปีนี้ 1. เก็บเงินเดือนละ 10-20%แบบตายตัว 2. กันเงินสำรองอย่างน้อย 2-3 เดือน 3. ถ้าจะลงทุนให้เป็นแบบความเสี่ยงปานกลาง 4. ปีนี้เหมาะกับการเก็บเงินมากที่สุดในรอบหลายปี ทางด้านความรัก คนโสด ปีนี้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่กับคนที่นิสัยดี ดูเป็นผู้ใหญ่ และเข้ากับคุณได้ในหลายๆ ด้าน โดยเฉพาะช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายน และพฤศจิกายน บางคนจะได้กลับมาคุยกับอดีตคนรักเก่า แต่เป็นการคุยเพียงระยะสั้นๆ ก่อนจบแบบชัดเจน ไม่ค้างคาอีกแล้ว ปีนี้เหมาะมากสำหรับคนโสดที่อยากหาแฟน แต่จะต้องเปิดใจมากขึ้น อย่าเลือกเยอะจนคนดีๆ หลุดมือนะครับ คนมีคู่ ความรักดีขึ้นกว่าเดิมมาก ปีนี้ความสัมพันธ์จะนิ่ง มีการวางแผนอนาคตร่วมกัน เช่น เรื่องบ้าน การเงิน การขยายครอบครัว ทำธุรกิจร่วมกัน แต่มีเรื่องให้ระวังคือ การสื่อสารผิดใจเล็กๆ น้อยๆ โดยเฉพาะช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม อย่าใช้อารมณ์ตัดสินใจ อย่าพูดจาแรง เพราะจะทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ โดยรวมความรักปีนี้ดีและมั่นคงมากครับ ทางด้านครอบครัว ผู้ใหญ่ที่สนับสนุน ปีนี้ผู้ใหญ่ในบ้านให้การสนับสนุนคุณในหลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน งาน หรือคำแนะนำ แต่ก็จะมีเรื่องสุขภาพที่คุณต้องคอยดูแล โดยเฉพาะผู้สูงอายุในบ้าน อาจมีอาการเจ็บป่วยเล็ก ๆ น้อย ๆ หรือมีการตรวจสุขภาพเพิ่มเติม บ้านและครอบครัวโดยรวมถือว่าดี แต่คุณต้องแบ่งเวลามาดูแลคนในครอบครัวมากกว่าเดิมครับ ทางด้านโชคลาภ ปี 2569 ไม่ใช่ปีแห่งโชคก้อนใหญ่แบบเด่นชัด แต่เป็นปีที่โชคลาภเล็กๆ น้อยๆ เข้ามาเรื่อยๆ เช่น ได้โบนัส ได้ส่วนลด ได้ของฟรี ได้เงินคืน ได้กำไรจากงานเสริมเล็กๆ น้อยๆ ช่วงที่ดวงโชคลาภเด่นสุดคือเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม และเดือนตุลาคม แนวทางโชคเด่น คือตัวเลขจากบ้านหรือรถ ตัวเลขที่เกี่ยวกับวันเดือนปีเกิด เลขจากผู้ใหญ่ เล่นแบบพอดีไม่โลภเกินไปนะครับ ในเรื่องสุขภาพ สุขภาพโดยรวมปีนี้ดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา แต่ปัญหาหลักๆ จะเกี่ยวข้องกับออฟฟิศซินโดรม ปวดหลัง ปวดคอ นอนหลับไม่ลึก เครียดสะสม ระบบทางเดินอาหาร ปีนี้คุณจะทำงานหนักและคิดเยอะ ทำให้พักผ่อนน้อย แนะนำให้จัดสรรเวลานอนและออกกำลังกายเบาๆ ช่วงที่ต้องระวังมากที่สุดคือช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม สิ่งที่ราศีมังกรจะได้เรียนรู้ในปี 2569 ปีนี้สอนให้คุณรู้จักการวางแผนชีวิตระยะยาว การตัดสินใจที่เด็ดขาด การจัดการคน การบริหารเงิน การสร้างตัวตนใหม่ในงานหรือธุรกิจ การดูแลความสัมพันธ์ให้มั่นคงขึ้นครับ นี่คือปีแห่งการสร้างรากฐานที่จะส่งผลต่ออนาคตอีกหลายปีข้างหน้า คำแนะนำประจำปี 2569 1. โฟกัสงานที่ทำให้เติบโต ไม่ใช่งานที่สบายแต่ไม่พัฒนา 2. เก็บเงินเดือนละ 10-20%อย่างน้อย 3. ระวังคำพูดและความเข้าใจผิดในความรัก 4. พักผ่อนให้มากขึ้นเพื่อไม่ให้เครียดเรื้อรัง 5. อย่าใส่ใจคำนินทา เพราะปีนี้คุณเด่นจนคนอิจฉาได้ง่ายเลยครับ 6. มีโอกาสย้ายงาน ย้ายที่อยู่หรือเปลี่ยนสไตล์ชีวิตครับ สรุปสุดท้าย ปี 2569 ของราศีมังกร เป็นปีที่ก้าวหน้า มั่นคง รายได้ดี และความรักนิ่งขึ้น คุณมีโอกาสสร้างรากฐานที่ดี ทั้งด้านการเงิน การงาน ความสัมพันธ์ที่ดี และอนาคตระยะยาว ถ้าคุณตั้งใจและลงมือทำ ปีนี้จะเป็นหนึ่งในปีที่ชีวิตของคุณพัฒนาแบบก้าวกระโดดได้เลยครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจ และอย่าลืมติดตามช่องของเรา เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำทำนายดีๆ เพื่อเป็นแนวทางในชีวิต สำหรับวันนี้ขอให้ทุกๆท่านจงโชคดี มีเงินล้าน สุขภาพร่างกายแข็งแรง และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ